ขุดอีกแล้ว สิได้อยู่บ่หำ ใช้น้องเพลงได้จักโตเบิ่งดู น้องเพลง ให้ป้าลุงเบิ่งแน่ น้องเพลง เบิ่งดูน้อง ป้าลุงอยากเบิ่งนะ เบิ่งดูนางในคลองนะ เบิ่งเบิ่งไง เปิดได้ป่ะเจ้านะ นี่เด้พี่น้อง
เหรอ
จะรอแน่เลี้ยงแน่พี่น้อง โอ้ เอาเอา หลายๆโตเติบพี่น้อง ถือว่าเก่ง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  เก่งเนาะ สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะน้องๆเพิ่นมาขุด อาเลี้ยงแล้วก็ขุดแมงจะรอได้พี่น้องเนาะ กัด พอได้อยู่เนาะ ขุดอีกแล้ว สิได้อยู่บ่หำ ใช้น้องเพลงได้จักโตเบิ่งดู น้องเพลง ให้ป้าลุงเบิ่งแน่ น้องเพลง เบิ่งดูน้อง ป้าลุงอยากเบิ่งนะ เบิ่งดูนางในคลองนะ เบิ่งเบิ่งไง เปิดได้ป่ะเจ้านะ นี่เด้พี่น้อง
เหรอ
จะรอแน่เลี้ยงแน่พี่น้อง โอ้ เอาเอา หลายๆโตเติบพี่น้อง ถือว่าเก่ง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  เก่งเนาะ น้องๆเพิ่นไปขุดเก่งรีพี่น้อง โอ้ อย่าเตียงก็ได้ เถอะ เลี้ยงก็ได้พี่น้องไปตั้งเก่งก็ดี ช่องพี่น้องไปขุด ลูกสาวพรวิไลกับลูกน้องหลอย เก่งกว่าน้องลอยอีก
แจ้งโตว่าจ่อย
หลายเติบอยู่ จะเปิดไปมันเต้นไปได้น้องลอย
เขาบ่ได้ปิดตีนแน่ดิ
คอยอยากไปขุดจะร้อย
อยากไปคุดไปช่างขนาดแต่มันก็ไปแล้ว เดี๋ยวมาเต้นเชตา
พอกินได้หั่นกะ ไปคั่วดูไผคั่วเฮ็ดให้ลูกให้หลานกิน
แจว
แก้วเคยแก้วอยู่บ่จิโรน
ให้ไปขุดหลายๆก่อน
โฮมใหม่ก่อนบ่นี่น่ะ
เออคงไว้ว่ากินเขา
เอ้า
หากิน
โอ้ยก็มึงไงลูกกูไว้กันเนาะ
เนาะลูกเมื่อยบาดนี่ให้กินข้าวมีแฮงพุ่นแน่เนาะแปก
Chở tuổi em nó là được em bị chứ đâu.
เมื่อยดีกว่าเราแปก
Cho vậy đó.
เอาไป
คอยไปขุดให้มันหลายกินซำนี้มันบ่อิ่มซำนั้นแหละคอยควร บ่อิ่มซ้
กินจะได้บ่อิ่ม
ำบ่อิ่ม ไปขุดหลาย
กินเชียมได้มันอย่างสิอิ่ม
ๆเต็มถ้วยนี่อิ่ม
โยอย่ากินหลายแท้
โอ้ยอยากกินหลายแล้วเฮ้ยไปสิกินหน่อย
เต็มถ้วยบ่นะจ๊ะ
ไปสิกินหน่อย
ยอมมือกันได้เห็นเนาะ
เจ้าของบ่ได้ไปขุดคือเขาเนาะอยากกินเต็มถ้วย
โอ้สดรสน้ำจักก็แต่หึงใช่น้ำนี่จะแม่นมาชิมก่อนนะปะจ๊ะ
ฮะ
<laughs> โยน้ำตั้งไว้ดูทีบเนาะ
นางลอย
ไปกินชะชายแล้วอันนี้
ให้กินชาชาย
คอยแล้ว
เออ
<laughs> บ่จอยเกลียวตัวใหม่เลยเนาะตัวเก่าอันนี้ตัวใหม่เลย
เอ้ย
บ่จอย
บ่จ้อยได้ตัวไหม มาค่อยยังได้ตัวเก่าอยู่
แม่
เอา
ตัวเก่าในได้ตัวใหม่นี่ไง
ตัวเก่า
ตัวใหม่บ่
เก่าเนาะ เก่าเนาะ เก่าเนาะ
เจ้าได้ซื้อคือกันหั่นแหละ เอ้ยรึบรักแรกก่อนล่ะ ไม่ใช่ว่าเป็น
ถ่ายคลิปนี้เฮาก็จะได้เดินทางแน่เนาะบ่จ้อยเนาะ
แม่น
เออเออเออ
เป็นพี่ช้างเออเออ
อีน้องอ่ะ
บอกลูกเอานั่นเต็งศาสตร์ไว้
เที่ยว
เออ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 เพิ่นว่า ลูกไผเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูกกินให้หลานกินเขามาอยู่นำน่ะให้เขาหิว
เจ้าหิวเขาก็อยากอยู่น้ำแล้ว
แม่
แม่นแล้วอ่ะ
แม่น
พาหลานลงพาลูกพาหลานไปหา
เจอตาไกเอ้ย
ผัวบ่อยู่ผัวเอาหลานมาผากไว้เลย
เฮาไหวดีกันมือเฮ้ย
แล้วเราให้ มานอนนำเป็นหมู่เพราะว่าเราคิดว่าเราสิบ่มาหลายมื้อแล้ว
อืมอืม
เนาะ เราเลยเอานั้นเพราะว่าเราบอกพรไม่ได้พรไม่ได้บัดยันว่า
น่าจะ
คนมาลักผ้าห่มตะโทจองพื้นนั้น
อืม
เพราะว่าเขาลักไปแล้วเขามื้อน่ะ
แม่น
เฮารักแล้ว
อืม
ไงเอื้อยคอยบ่เชื่อนะคนอยู่เฮือนหั่น
ฮะ
เมียมิกนั่นแหละ
เว้าไปชื่อเลย
เว้าไปสุทีปได้
เมียมิกนั่นแหละยันคนรักเอา
คอยย่านน้องเจ้าหาน้องทะ
ไม่ใช่
น้องหรือว่าอ้ายเจ้าหามาเอาไปหน้าผู้เนาะ
โอ้ยอ้ายคอยไปเลยเด้อ
ไปใช้
ไป ที่เฮือนไอ้ใช่ บอกเอาแป้งเนอะบอกแป้งหัว
ถามอยู่อ่ะลองถามอยู่
บอกแป้งฮะไปเรียกลุงนุ่งครับป่ะ เจ บอกเวียรี จะไปวันรี
ไป
ไปบ้านเอื้อยน้องคอยเอาเมีย
อ้ายน้องเราผู้ชายก็มีบ่
มีคือกันตัวใหญ่หันเด้
นี่
เอาเมียบ่
เออ
เอาเมียหัน
บ้านยัง
จักแล้วออกจากบ้าน
บ้านยัง
บ้านรี
บ้านอะไร
โดย <laughs> บ้านรีรีรี
บ้านอะไร
<laughs>
เอาก็มาจากบ้านอะไร
แล้วอันแล้วไปยังไป
ไปเจียวข้าว
เกี่ยวข้าวช่วย
เขา
แมน
หมอไปเกี่ยวข้าวช่วยเขาเจ้า
เจียวข้าวนำน้อง มีข้าวกิน
เอาบางคนกึ่งกันได้อยู่ไผใช่
คนเกิดฮะ อยู่นำน้องอันนี้แหละอายอันนี้แหละนำมาเป็นไง อย่างเงี้ยน้อย
อยู่น้อง
ฮะ
อยู่น้ำนี่เด้เนาะอ้าย
อยู่นะ
กับคนสีแดงอะนะบางไง
อ๋ออยู่น้ำปอง อยู่น้ำปองกับชื่อน้ำชื่อผู้ชื่อแดงกันบ่
แมน อย่างเงี้ยเล่าชื่อมัน
อันอย่าเดา
อาจจะเรา
โดย
เออเดี๋ยวว่าอันแดง เพราะว่าผู้นั่นก็ชื่อแดงเนี่ยผู้หญิงกันเนาะ
อืม
อันนี้น่ะชื่อเราเนาะ
ตอนนั้น อายแกเอาเมียอยู่บ้านอารี
อ้ายน้องลอย
แมนน้องคอยนี่
เออน้องลอย
น้อง
น้องนั่งดอยบ่เมียนะ
เออ
เอ
แม่
อสิอ้ายหมอผู้เป็นบ้าฮะเนาะ
แม่
หมอผู้กึ่งฮะเนาะ
โดย
เออ
แม่ ตัวนี้เนี่ยตอนนั้นเอาเมียหันใหญ่ ได้ให้ลูกอีก
ไหนเอาลูกมาใหม่เอาเมียมันก็ได้ลูกแล้ว
เนาะ
ได้ลูกแล้ว
ขนาดเจ้าเอาผัวยังได้ลูกฉัน
ได้แล้วโอ้ย ได้คือเก้า
อืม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 
ขันจองเลย เอาขันจองมา
แม่เจ้ามาได้มามืออื่นมาไปเงือ
โอ้กูรังเจ๊
เบะตรึบตั้งเจ้า
รึบเข้าไป
ตรึบ มืออื่นตั้งมาแม่พรไปไล่หัน
โอ้
ไปขุดจีรอให้คอยกินนี่
คุณจิโร่มาให้เล่าบ่
เออ
เออ
กันนั้นหันเด้เนอะมาแปง
คือหล่อ ไปกูปีออนเยี่ยมจีหล่อ
ไปตั้งไกลๆเลย
เนี่ย
ไปตั้งไกลๆเลย
มันตึ๊บเลย
ໄປຂຸດຈິລໍກັບ ຫຍັງອີກລະເວົ້າ ນະ
ไปขุดเจลอ
กับข้าว
กับข้าว
ກັບຂາວກັບສະມິງ
หลักชมิง
อุ้มไปเลยบ่สมิงกะ
หลักชมิงกู
เอาไปนำเลยบ่ย่านยุงครบบ่
บ่
บริยานเลยโอ้ย
คนเป็นเรามาให้น้องกิน
เนอ
มะขาวก็อีกเม่ง
ข่าวกับคุดถึงบ่
บ่
มาข้าวเอา
ไม่ขอย
อ๋อ
น้องเอาน้อง
อ๋อข่าวนี่ไปย่างไปเอาน้องไปนำมาซื่อ เออเจ้าน่ะเคยขุดถึงอยู่เนาะ
เกาปีบาวีกระบนเจ็ดโตสิบอมไปเห
มันเว้าคอยขึ้นจีรอเลยได้มันว่าเจ้า
ปันเจอ
อ๋อ
บู <laughs> พอเบียงตึงเลย
ตันเจอ
ตึง
ตันเจอ ตันเจอ
ไปชาบโร
จะมาดูอ๋อบอกยังตึงเลยติ
ตึงเลยบอกยัง
ถึงเลยแล้วก็บ่จักเนาะ
ไปขุดจีรอมันบอก
เออ อ๋อลม
ไปชาบโรก็มีตะกตานเต้
มันตาเตรตาเตรนี่ไม่จะรอ
ว้าเธอหนาวเฮ้ย
เอาเพลงพุดพุดไปแล้วพุดพุดพุด
หนาวเด้อ
เว้ย
พุด
พอนี่ พอย นุ่งอันนี้เลยขอซักซักอะไรเปลี่ยนใหม่
อืม
เปลี่ยนใหม่เลยซักอีก แบบนั้นนะ
เจ้าสั่งไว้ว่าขุดจิรอมาให้เด้อมือมาเอาลูกสิบ่
แม่
เออ
ขุดละลายมัน ตอนนั้นอ่ะให้มันให้เอาวาวล่าวให้จิล่อตอนนั้น
อืม
ใส่ถุงยางมาลายมาลาไปอยากกินว่านั่งรอให้อยากกินเขาสิให้เจ้าบอกไม่ยากขอ
ที่จริงอะเจ้าอยากอยู่
โดย
วันนี้เจ้าอยากให้บ่แล้ว
โดย
เออ ที่จริงอะคือน้ำลายเกือกๆอยู่
เออก็เสือกอยู่
<laughs> ช้ำเงือกใช่ไหมติ
ก็ง่ายๆว่าเตรียมไว้ถ่ายอยู่นะ
เออสำเงือกเงือก นั่น
อ๋
บ่ได้แบบเกรงใจบ่แล้วบาดนี่เลยให้บ่แล้วบาด
อ อืม
อันนี้แห้งได้กระโปแห้งพวกหอยออกให้มันไปเยือง
โอ
พอ้ได้กิน
ไอ้ผัวเจ้าน่ะไปเยื้อง
อย่ามันมาออกนะอย่ามันมาออกมานี่
แต่ว่าย่านมันบ่ออกเนาะ
เดี๋ยว
นี่กูบางกูจ่า
บ่แป้ง บ่ยานบ่เมื่อคืนนอนบ่เมื่อคืน
บ่
น่ะ
นอนอยู่ใช่เมื่อคืนนี่แปะ
โอ้โห
นอนอยู่เพื่อนหลังสร้างพวกเป็นหยังคือบ่นอนอยู่นี่
ยานบ่
ฮะ
คอยมาหน
เจ้าบ่นอน เจ้าย่าน เอ
<laughs>
อ นอนอยู่พุ่นน่ะดีอันนี้เนาะ
นอนในที่แหละ
แม่นบ่บุญเพ็ง
เจ้าบ่ซื้อคอยฮะ
ล็อกไว้เด้อเฮือนบัดนี้เด้อ
แม่น
แต่ผัวบ่อยู่ก็หลอกไว้ยันคนมาเอาหัดเอาใน
แม่น
เด้
ทำผัวบ่อยู่เด้อ
ออย่ามันเอาข้าวสาร
เอายังก็เอาได้คำเขาจะเอาเนาะ
อืม เออเจ้าก็หลอกไว้
ล็อกไว้ลูก
แม่เข้าไปแหละไม่ได้หรอก
บอกแม่จะเด้อบัดนี้เด้อ
โล
บอกให้แม่ล็อกไว้เด้อ
เฮงล็อกไว้แค่นี้นะผมไปล็อกข้าง
หลอกไป
อืม
ลงมากันละตาจังสีเกลือกอย่าง
ให้บุญเพ็งกับหมอแป้งนี่แน่นอนเผา
ตัวหายเลยตัวหาย
นอนบ่
อ๋อ
สองคนโตกล้านอนบ่สองคน
ไป บอกา
เป็นหยังบ่กล้านอน
เฮ็ดมันยืดยืดอยู่นัวแป่งมันมีหัดไทยซ้ำเนาะ เฮ็ดยืด
กระลำคือเอาไปยังไงเลยมันหนัก
ไปงมเอาขุหันอยู่ชายอยู่ชายไปงมคอยคนอยากวินหัวตอนนั้น
กายเหิม
ไปงมเอาอยู่ชายอยู่ชายไปเบิ่งไปเมียเป็น
แม่นแล้วมันหมดมืดน้ำตาย
เอาแล้ว ยำยำยืดน้ำตา
ป๊บชูเจ้าอย่างกะดิ
ทำง่าย
ปบ
เออ
แบบนั้นแหละเอาเป็นนี่
พาหลานมานอนกัน
บัดนี้บัดลูกหนึ่งเข้าตอนเช้าได้ตอนเช้าแจ้งที่บ่จังหนึ่ง
แจ้งเพิ่นแล้วต้องเมา
อืม
พอดีเป็นหนึ่งคนตะวัน
อืม
จูดเตาไม้เลยนั่งเลยเตาไม้เลย
อืมแค่โตไม่เลยบัด
แม่นคอยว่าเออคอยมาเข้าหลายๆพ
พอดีแล้วบัดยามหนาวนี่จุไผพิงนี่เอาอันใบตองจิกนี่
เอื้อยคอยมา เนอะ นี่ไปจูดทางนี้แหละมาเวียงเอ้ย
ฮะ
นี่เด้
เออจูดตอนี่พิงไผจังหน่อยมันหนาวตอนเช้านี่เนาะ
แม่น
จูดมือเด็กมือหน่อยมันก็เบิดแหละเนาะบ่จ้อย
แมน
หมอจอเด้อแหละ
ไปแล้ว
เออเอาไปเด่นด้วยเอาไปอันไว้
นี่ไปจูดทิพย์
จะไปจูดได้นะเคียงได้นะ เคียงผู้ใหญ่เกิ้งได้นะ มันจะเอาไปนั่ง
คือพอ ลูกมันตอกหมู
นะ
ลูกมันตอก
เตียงลูกมันต้อง
นี่
พอมันนี้ชื่อตองตองวะ
แม่
เออ
พออะไรบุญตองนี่เด้อ
นายบุญตองท้าวบุญตอง
แกชื่อเดี๋ยวนี้น่ะ
บ่
แกชื่อบอกเลยเอาเป็นไงเอาเป็นว่าว เนาะเป็นแกชื่ออองชงสอดน้องตัวที่ว่าวแบบนี้ใช่
<laughs> เออ
ชื่อนี่ก็แก้ทรงนี่ก็แก้
อืม
องชงเฉล็ด
อืม
ตัวองคุย
อืม
ไรใส่ชงสอนอะไร
อืม
<laughs>
ไปชื่อว่าอันจะฟัง
น้องลอยแต่ว่า
เออ
เอาไอ้ลี่
No.
บอกลูกลูกเอาไปลูกนี่
แม่นอะดีบ่ครับ
โอ้
นั่น
เออ
ถ้าชิมชัวลูกตัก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 
นั่นนั่น
โอ
ลูกเลย
้
มาซื้อว่า
เออ
มันเห็นคนนี้มันย่านมันว่า
อืม
กินยามาแล้วย่านย่านย่านพอเห็นคนนี้เขาย่านเลย
คนอะไรอุ้ย
แบบนี้แบบนี้
มีอันกว่านี้
เตะหันลูกลูกบอกบักช่องหัน
เออ บ่
อันลูกตักอันลูก
บอกว่าอย่าง บักช่องหันมาสนใจ้เลยลูกหัน
โอ
อันลูก ยันลูกแทนระบาเบแทนระ
โอ
ไปอยู่อยู่ป่าพุ่น
้
อยู่ป่าพุ่นโอ้คน
อยู่ป่าบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
อยู่ป่า
เออ
อยู่ป่าจะไว้เสือคอยอ้าว
ไม่เชื่อแล้วเราบ่เห็นเนาะ
น่ะ
ถ้าบ่เห็นบ่ได้เชื่อได้ข่อยน่ะ
เอาเป็น นะไว้เสือแล้วย่าเลย
<laughs>
แกเสือคอยว่า
แบบเดียวกันนะกับผัวเจ้าเมื่อ
น้องลอย
ป่าหันลูกช่อง
วานนี่เนาะ
ลูกบักช่องหัน
ลูกจ้อง
บักช่องไปอยู่นำ บักช่องบ่เมื่อ
เด้มา
ไปหลักเอา
มาแล้วบ่แม่นผัวจะมาแล้วจ้ะ
ไปหลักเอาเข่าเข่าอย่างเข่าเมทะเลระบามาเป็น
เออ
เข่าหั่น ไปหลัก
โดย
อืม
เข่า
ของไว้ตัวเองมันหนัก
ลูกให้ไปหลักเอาข้าว
อืม
เอาพอกิน
อืม
อ๋อเอาให้พอกิน
แบบนั้น อืม
อ๋อพ่อน่ะอยู่ป่า
อยู่ป้า
ลูกน่ะมาลักข้าวชาวบ้านน่ะไปให้พ่อกินอยู่ป่าพุ่น
แมน แมนแบบ
เอ
อ๋
นั้นนะ
อ
อ
ลูกเอาน้ำไม่อยากกินอย่ามากินเอาทางลูกเมื่อพอแล้ว
พังเบิ่งไว้พอรู้จักอีก
อ้าวลูกก็บ่มือเช่นได้มือมาแม่
ไปนำอยู่บ่
อีกอันนี้ไปนำ มันบ่มือมันเบา
อ๋อไปนำอยู่บ่ยอมมา
แม่น
เออ
บ่หัวมันยุ่งหัวมันมัน
มันบ่มือ
อืม
ไปจะลงกะ
เนาะผู้คอยให้แล้วจะเฮ็ดได้ผู้คอยให้
ตอนซาดานไม่ไปเจ้าเลยนะต่อ
นี่
เจ้า
บ่เนี่ย
อ้าว เจ้าจับพายบนตองค่ะ
สัตว์ดับโซนไม่เจ้าลงสั่งสองหก
ซับ จับบนตอง
นั่งหก
จับแล้ว
อันนี้ แกออกแล้วบ่
สั่งการเล่นออน
มักช่องแกออก
อ๋อจับมัดไว้กับลูกน่ะไปแก้ออก
ค่ะ โดย
อืม
เออ
ลูกแกออกเพลงพ่ออีลี่
แพงพอ
อืม
เห็นบ่อีกอันนี้มันบ่เพลงเด้อมันบ่
เฮตลูกละเลยมาเหกับมันเหละเลย
คอยอยู่นำแม่มันว่า
อืม
บักขาละเลยลูกละไว้เด้อ
คอยเว้า
อืม
แล้วนายแล้วนายแล้วนางเหรอ
อืม
ใส่อีกอ่ะลูกไป
อืม
เลือโต
แกออก
อืม
คอยว่าเออแม่ผ่อนเวลา อยู่หึงๆแล้วอย่าเมื่อยนำผัวบ่
อืม
คอยนี่บ่กล้าแล้วคอยนี่บ่กล้า
สิเมื่อมาชังผัวเป็นบ้ายังสิเมื่อนำเนาะ
คอยบ่กล้า
อืม
จนเราขาทิ้ง
<laughs> มันตีนักมันมีเงินสิให้มันไปอยากกินหั่นมันอยากนี่
เออ บ่
ตีคนสายๆ
อืม
<laughs> ตีหันลูกพุ่น
บ่
มัน
ไปอยากให้ประชา
ไปอยากหันบักชอกเงี้ย
โอ
มันตี้บักชอกนี่ไม้นี่มันถือลุหุลุหุหั่น
อืม
ไม้นี่
ไปอยากให้คนชาย
เห็นบ่ เห็นบ่ลูกมันไล่ออกแล้ว
อืม
เห็น
อืม
ลูกมันไหลออก
อืม
อืม
มันตีให้บักชอกเอ็น
อืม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 
อย่าไปยาน เงินลูกคอยได้มันเบา
โอ้
บักช่องก็อยู่นำกัน
มันก็
อืม
อยู่
เช่าเลย
บักช่องไปหาข้าวคอพอกินเด้อไปหาเด้อ
อืม
ไปหาข้าวนี่เขาอยากกินข้าวนี่
อืม
เยอะเลยเดี๋ยวกลับ
ไปหาเอาเขา ไปลูกแกลบแกลบแกลบ
อืม
ไปหลักข้าว
อืม
อยู่เหือนคนหัน
บ่
คนแบบนี้ปลังเอาข้าวลูกหัน
อืม
คือเจ้าวาอยูนี่ก็ไปรักเอา
ไปแกเอาข้าวโหลดแกเอาข้าวเร็ว
แต่ว่าเฮือนเป่าเฮือนบ่มีคนนี่ไปเลย
ย่างไป เออไปโลด
อืม
มาแกเอาข้าวลูกหัน ไอ้พออยู่อย่าป้าได้อย่าบอกเด้ออย่าบอกคนนะคอยหนีรู้ได้มันมองเลย
อืม
แบบนี้มันอยากหาคน
บ้านยังบ้านเราน่ะ
มันเนี่ย มาไป
เด็กเอ้ย
นี่น่ะน้องกู
มีละไกเอ้ย
มีละปอน
เออ
ซื้อละปอน
ที่ปะไอ้เต้าสั่งตอไก่กบอีก
หมกสองเวน
ชื่อบ้านเลยใช่
เล่นมาจักปะปะให้เล่นปะเร็ว
ก็น่ามีปะ
ก็มาบัว
น้องเพลงก็ฮู้จักอยู่บ่
เล่นปะไร
ฮู้จักโพด น้องเพลง
มันเว้าคอยยาน ไป ผ่อนเวลาเจ้าอยากมือนำผัวเจ้าบ่บ่ คอยยานมันตี
ฮะ
<laughs> มันตีแล้วหนูบ่เวียง
ถามแป้งกูว่าแป้งว่า แม่มันตีพ่อเอ้ยพ่อตีแม่
พ่อตีแม่บ่คือแม่ตีพ่อ
บ่แม่พอตีพอ
<laughs> พ่อตีแม่ เออ
ปึ้มกระเฮิมให้เฮิม
ฮะ
ก็ดาวเลยนะเปียเลยบนพระบนพระเตบนเปียที่เถื่อนเลย เป่าเปียกันประตังเด้อโอ้
<laughs>
ตีแห้งว่าอะไร
ว้าวแห้งเอ้ยเอื่อยคอยกันเห็ดแบบนี้พาหันเจ็ดเอาไว้
จุ่มเจ้าก็เห็นบ่ตอนนั้น เออ
ตีเลย
มันเห็นเมย์ค่ะเมย์ตายแข็งเหล็ก
เออ
แม่ตายแข็งแรง
อืม
อยากจะลูกตีเนี่ยมันโลบังแล้วก็วัก
โอ้
<laughs> มันเตือนน้ำ
ฟังแล้วหลุดเปลือรวม
บุญตองหัน
ใช่
ละเอียด
บุญตองหันเตือนน้ำ
อันนี้เตอ
เออโตน้ำลงเลย
บางเทมันก็กบอีกแป๊บเตอ
อืมแตรบเลย
จะว่าแบบนี้ว่าเป็นอยู่เลยว่าภาษาลาวก็ว่าได้อยู่เลย
อืม
แต่ว่า ว่าบ่ค่อยเก่งกันแน่
ดินเขามันนั่นเนาะ
ลิ้นมันแข็ง
ดินเขามันไปน้ำมันนั่นเบิดได้
<laughs>
อืม
จังได้คันเฮาสอนเรื่อยๆนะอาจสิเก่ง
มันฮู้ดู
แต่ฮู้ฟังนะ
แม่น ฟังหูเรื่องแต่เว้า
ว่าบ่ได้อะ
บ่ได้ดินเขาไปทางนั้นเลย ภาษาสวยภาษาไทยเพิ่นจะเอิ้นภาษาสวย
<laughs>
ซาบารูนะบ่อย
สับโร
โตก็อยู่น้ำพี่เลยอยู่น้ำ สาวโตพี่เลย อยู่จนใหญ่ผู้เป็นบ่าวผู้จังเมื่อ อยู่บ่
บ่อยากอยู่นำแม่
ยามยังเบื่อ
เพราะว่าน้อยมันบ่เคยจ้างแม่
ใช้หัดปลุกได้เขาเลย
จ้า
ว่าอะไรบ่เป็น
อยู่เนี้ย
ฮะ
มันแต่แจกเตะนะ
จ้า
เขาจะเตะ แต่จ้า
ก็จะ ไหล
บักซองก็อยากเมื่อนำพ่อไม่ได้อยู่อยู่แม่นี่ อ่ะ
คือเว้าลาวว่าบ่ลาวว่าสิไปนำเอาสารวาวานนี่
ลูกพ่อ
ไปนำเล่นเตอเจ้านั่งโง่
มันสิอยู่บ่
เออ
เนาะ
บ่ลาวว่าไปนำเอาสิเอารถใหญ่พาไปถามแม่เจ้าเมื่อวานนี่ ถามพรวิไลเมื่อวานนี่ให้อันพ่อบุญเพ็งพาไปเอาบ่
นะ
ຢ້ານວ່າມັນລັກຂຶ້ນເຮືອນຄົນນະ ຢ້ານເຂົາຕີ.
ແມ່ນ.
ໄປລັກເຂົ້າລັກນ້ຳເຂົາເນາະ.
ແມ່ນ
ຕີອີ່ຫຼີໄດ໋ ເຂົ້ານ້ຳປະລັກເອົາໝົດ.
ຈົບ.
ຕີອີ່ຫຼີໄດ໋.
ຈົບຄລິບນີ້ ໂຍ ໄປລັກເລີຍ ເຂົາເຫັນຂອງເຂົາ ເຂົ້າໃນເຮືອນໃນຊານເຂົາເນາະ.
ຕີອີ່ຫຼີໄດ໋.
ເຂົາຈັບສົ່ງໄປໃຫ້ເຈົ້າໜ້າທີ່ພຸ້ນແຫຼະ.
ຈັບເຈົ້າ.
ເຮັດແນວໃດເຂົາຈັບນະ?
ຊິເຮັດໃດເຮັດແລ້ວມັນລູກຂ້ອຍ.
ອ້າວ ຄັນເປັນລູກເຈົ້າ ເຈົ້າຊິເຮັດແນວໃດຊັ້ນນະ?
ລູກຂ້ອຍມີເປັນຜູ້ຍິງຜູ້ຊາຍບໍ່ມີ.
ທີນີ້ແຫຼະລູກກໍໄດ້.
ອັນເຮືອນອາຊານຈະດີເດີ ບໍ່ແດງເດີ ບັດນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ຄັນຊິໄປນອນ <laughs> ຢູ່ເຮືອນຊ່າງໄງ ລັອກເຮືອນເຈົ້າຂອງ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ລັອກເກັບຫັ້ນເກັບນີ້ໄວ້ຈະດີ ແຕ່ໄປນອນຢູ່
ຂ້ອຍນີ້ ມື້ຄືນນີ້ຂ້ອຍກໍນອນເລັວ ນອນເດບໍ່ດີເລີຍ. ປົກກະຕິ
ແຕ່ຊ່ວງຢູ່ເຮືອນກະຕ໊ອບນ້ອຍໆນີ້ແຕ່ກີ້ໄດ້ຊະ ຕອນຜົວບໍ່ຢູ່ເດ້.
ເອີ ຂ້ອຍນອນຕອນນັ້ນຫັ້ນ ຜົວຂ້ອຍໄປຮອດແຈ້ງ ຂ້ອຍນອນຜູ້ດຽວ.
ຫັ້ນ ຄືກ້າຊະວ່າຢູ່ກະຕ໊ອບເປັນແປນນີ້ເນາະ. ຢ່າເຮັດງຶດໄດ້ນັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍຈັ່ງວ່າເຈົ້າເຮັດແຕ່ຕໍແຫຼໃສ່ FC ວ່າຢາກໄດ້ໄຟໂຊລາເຊວນະ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍເວົ້າ ວ່າຂ້ອຍເວົ້າ
ຕອນນັ້ນຫັ້ນ ຕອນນັ້ນມີເອັມໂຕເຊວ.
ເອີ
ນີ້ແຫຼະ ໂຕເຊວຕາຍແລ້ວ
ກໍເລີຍເຊວຕາຍ ບໍ່ກ້ານອນໂລດ.
ບໍ່ກ້ານອນເດີ.
ຕອນນັ້ນເຮົາມີໂຊລາເຊວ ຄິດອອກແລ້ວຂ້ອຍວ່າຢູ່.
ຕອນນັ້ນກໍມີເອັມໂຕເຊວ.
ບັດນີ້ບໍ່ມີໂຊລາເຊວແລ້ວບໍ່ກ້ານອນ.
ນີ້ໄປງົມເອົາຄຸຢູ່ຫັ້ນ ນັກແນວໃດນັກແນວໃດ ໄປກິນນ້ຳເດີ ງົມໄປ.
ເອີ ບອກວ່າລາວເລີບັດນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ບໍ່ບອກລາວ ບອກແຕ່ຈຸມຂ້ອຍ ໂອ້ຍ ຂ້ອຍບໍ່ມີຜູ້ໃຫຍ່ຊື້ໃຫ້ໄດ້ເນາະ ບໍ່ເຈົ້າເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວ ບໍ່ມີຜູ້ໃຫຍ່ຊື້ໃຫ້ແລ້ວ.
ຈະໄປຄືມີເງິນຫັ້ນແຫຼະ ໃຊ້ນ້ຳມັນຈ້າ.
ຂາຍເຂົ້າເຕີມນ້ຳມັນເນາະ.
ໂອ້ຍ ຢ້ານອະໄລງຽບ ບໍ່ໄດ້ມາ.
ບໍ່ໄດ້ມາເດີ ບັດນີ້ເດີ ມື້ອື່ນເດີ.
ມື້ອື່ນບໍ່ໄດ້ມາ.
ໄປສົ່ງຈັດການເຂົາເຈົ້າກ່ອນ.
ໂດຍ.
ພໍບໍ່ບອດພີ່ນ້ອງ ເມື່ອນີ້ກໍໄປແລ້ວກັບບໍ່ຈອຍ ເມື່ອນີ້ກໍໄປພຸ້ນເລີຍ.
ໄປພຸ້ນເດີ.
ແມ່ນ ໂດຍ ຊິໄດ້ຈົບຄລິບແລ້ວບັດນີ້.
ໂດຍ.
ເອົາມາ ເອົາມາໃໝ່ບັດນີ້ ເອົາມາ. ສະບາຍດີ FC ກ່ອນ.
ສະບາຍດີ FC.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ FC ບໍ່
ສະບາຍດີແມ່ແປັກ.
ສະບາຍດີ FC ບໍ່ຈອຍ.
ນີ້ ເອົາໄປ ມັນເພງ
ໃຫ້ບໍ່ຈອຍບໍ່ໄດ້ມານີ້ ຂ້ອຍຢູ່.
ວ່າຢູ່ບໍ່ມ່ວນບັດນີ້ບໍ່ຈອຍ.
ບໍ່ຢາກຈະບໍ່ໄດ້ມາ ຢູ່
ເອົາແລ້ວ.
ມ່ວນບໍ່ຈຸຂ້ອຍມານະ?
ມ່ວນ.
ບໍ່ລາມາໄດ້ຈ້ະ.
ມ່ວນຄືກັນ.
ຄືບໍ່ຄ່ອຍມີສຽງ?
ບໍ່ມີສຽງນະ ງຽບເລີຍ.
ງຽບ ງຽບກໍມ່ວນຢູ່ບໍ່?
ຢ້ານບໍ່ລາວ
ຢ້ານບໍ່ລາວຮ້າຍ.
ວ້າ
ໂອເຄຊະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ໄປບໍ່ມີໃຜ
ມາເດີ ມື້ອື່ນເດີ ບໍ່ໄດ້ມາ.
ບໍ່ໄດ້ມາ.
ບໍ່ມີໃຜຮ້າຍເຈົ້າດອກ.
ໃຜຊິຮ້າຍເຈົ້າເນາະ.
ຄຸນນາຍລອຍ ເຈ້ລອຍ ໃຜຊິຮ້າຍເນາະ ເຈ້ລອຍ <laughs> ແມ່ນບໍ່? ເຈ້ລອຍບໍ່ເຈົ້າ?
ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ຖ້າຜິດພາດແຕ່ປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.